พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก รัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอรุ่นที่ หกสิบห้า ที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อบทบาทของภาครัฐเอกชน และการเมือง ในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ทีนี้ฉายารัฐบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่อทำเนียบ ตั้งรัฐบาล เอ่อเป็นฉายา หน้ากากคนดีครับพี่น้อง หน้ากากคนดี เอ่อทีนี้ตู่ป้อมป๊อก กรีดลึก เอาฉายาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่อทำเนียบตั้งฉายารัฐบาลหน้ากากคนดี บิ๊กตู่เก็บลึก แปดเปื้อน อ้าว ป้อมได้แค่เป็นรองนายก บิ๊กป๊อกได้ฉายาหน้าชัดหลังเบลอ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ที่ทำเนียบรัฐบาล วันนี้เลยล่ะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การตั้งฉายารัฐบาล และรัฐมนตรี ประจำปี ของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล ที่ยึดถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เป็นการสะท้อนความคิดเห็นของสื่อมวลชนต่อการทำงานของรัฐบาล โดยปราศจากอคติ ได้มีมติร่วมกันตั้งฉายา รัฐบาลรัฐมนตรี และวาทะแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉายารัฐบาล หน้ากากคนดี เป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกัน ภายใต้หน้ากากของรัฐบาลที่สร้างภาพ จำตลอดเวลาว่าเป็นคนดี นโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชน แต่กลับเกิดข้อกังขาว่า ยังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ได้หรือไม่เช่นนโยบายกัญชา ที่อวดอ้างทำเพื่อประชาชน แต่เมื่อเกิดผลกระทบจากการใช้ผิดวัตถุประสงค์กลายเป็นปัญหาสังคมบานปลาย แม้แต่การออกกฎหมายควบคุมการใช้ยังทำไม่ได้ สุดท้ายผลักภาระเพิ่มให้ตำรวจ เพียงเพราะต้องการ เช็คลิสต์ตามนโยบายที่หาเสียงไว้ นโยบายประชาชนนิยมที่ออกแนวหาเสียง ให้ทั้งเบ็ดทั้งปลาหรือการประกาศแก้ไข รัฐธรรมนูญ ก็มีความคลุมเครือ ว่าประโยชน์ที่ได้นั้นเป็นของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใด เมื่อออกมาในนามรัฐบาล ประชาชนจึงเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าภายใต้หน้ากาก ที่ประกาศเป็นคนดีนั้นจริงหรือไม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ฉายาแปดเปื้อนครับ เออคือปมวาระดำรงตำแหน่งนายก รัฐมนตรีแปดปี สั่นคลอนภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ ตลอดปีที่ผ่านมาและกลายเป็นข้อครหา ถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้ นายกรัฐมนตรี ต่อเนื่องยาวนานพลเอกประยุทธ์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย ที่ศาลมีคำสั่ง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเพียงแค่สามสิบแปดวัน ก็ทำให้สังคมเคลือบแคลงสงสัย ในตัวของพลเอกประยุทธ์ที่มักจะพูดเสมอว่า ไม่ยึดติดอำนาจทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชน ไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง ยิ่งเมื่อปัญหา ใต้พรมถูกขุดคุยขึ้น ใกล้ตัว เกินกว่าที่จะปัดความเกี่ยวโยงได้ ทั้งนโยบายประชานิยม ทุนสีเทาสนับสนุนพรรคการเมือง หรือแม้แต่นักการเมืองใกล้ตัว นายทหารใกล้ชิดที่ได้ไปนั่งอยู่ในบอร์ดบริหารบริษัทพลังงาน แม้พิสูจน์กันทางกฎหมายไม่ได้ แต่ก็ทำให้ถูกมองว่า ไม่ได้ใสสะอาดผุดผ่องอีกต่อไป ส่วน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ได้ฉายารองนายก แม้จะเป็นเวลาเพียง สามสิบแปด วัน ที่ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญแต่พลเอกประวิตรก็ได้ทำทุกอย่างสุดกำลัง ถึงแม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ลองนะเป็นนายกรัฐมนตรี หลายครั้งที่ตัวจริงอย่างพลเอกประยุทธ์ต้องไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศ พี่ใหญ่ในกลุ่มสามปอในฐานะสรสองก็ทำหน้าที่แทนมาตลอดแต่อาจไม่ยาวนานเช่นครั้งนี้ ซึ่งมีอำนาจเต็มในขณะนั้น หากจะยุบสภาก็สามารถทำได้ บรรดากองหนุนและกองเชียร์ บันกระแสจนเคลิ้มถึงกับประกาศใช้ใจบันดาลแรงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ลุยงานโดยรัวทำเอากองเชียร์นายกตัวจริงร้อนๆหนาวๆแต่สุดท้ายก็ได้แค่ลองเท่านั้นจึงได้ฉายอฉายาไม่ใช่ฉอยอ <laughs> จึงได้ฉายารองนายกนะครับ ส่วนนายวิทยุเครืองาม ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้ฉายา เครื่องจักรซักล้างครับพี่น้อง ความเขาเรียกว่าความ เอกอุด้านกฎหมายระดับปรมาจารย์ในตำนาน ถูกใช้สนองตอบความต้องการของรัฐบาลทุกช่องทาง ทั้งพรรคหลักพรรคร่วม ไม่มีเลือกปฏิบัติช่วยยกภูเขาออกจากอกลดปัญหาดักใจ ทำให้หน้าที่นะก็คือทำหน้าที่เหมือนเครื่องจักรกล คอยซักล้างความผิดปกติ ที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลให้ผ่านพ้น เรื่องไหนผ่านมือเนติบริกรคนนี้ อย่าหวังว่าจะมีใครโต้แย้งได้ เช่นปมแปดปีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแม้แต่ เรื่อง เหมืองทองอัครา รอดพ้นไปได้ด้วยดี ก็เลยได้ฉายาเครื่องจักรซักล้างละครับ ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็คือ ภูมิใจดูดพูดแล้วคอย นี่คือฉายาครับ ภูมิใจดูด เออพูด แล้วคอยครับพูดแล้วทำ คือสโลแกนพรรคภูมิใจไทย แต่ทำแล้วสำเร็จหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แม้จะปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติด แต่กฎหมายควบคุมกลับค้าง เอาไว้ครับ เออไม่ต่อ คือไปต่อไม่ได้เดี๋ยวนะ ภูมิใจดูด พูด แล้ว ดอย เออน่าจะเป็นพูดแล้วดอยครับ เออไม่ได้พูดแล้วคอยครับอันนี้ฉายา เออคือมันค้างอยู่บนดอยครับ ก็เลยได้ฉายาพูดใจดูดอ่ะภูมิใจดูดพูดแล้วดอย เออไปต่อไม่ได้เกิดเป็นปัญหาสังคมบานปลาย เด็กและเยาวชนสามารถ เข้าถึงกัญชาได้อย่างง่ายดาย เมื่อจนตัวกลับโยนให้เป็นภาระของเจ้าที่ฝ่ายปฏิบัติ เออก็ปวดหัวกันทั้งประเทศแล้วครับพี่น้อง ขณะที่บทบาทพรรคร่วมรัฐบาลถือได้ว่าเป็นเด็กดีมาโดยตลอด แต่เมื่อเสียงปี่เสียงกลองที่จะมีการเลือกตั้งขึ้น กลับสวนบทเออได้โชว์พลังดูดสสนักการเมือง ทั้งจากพวกเดียวกันและต่างขั้ว ชนิดไม่สนหน้าเอไม่สนหน้าอินหน้าผม โดดเด่นไม่แพ้การนำเสนอนโยบายกัญชาแล้วครับ ส่วนนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เออเอออันนี้ได้ คำว่า ประกันรายได้ นะประกันรายได้ คือเป็นนโยบายหาเสียงหลักของพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคแถมยังนั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีและกระทรวง ค้าขายก็จัดหนักนโยบายนี้จนแทบไม่โฟกัสงานอื่นข้าวของขึ้นราคาไม่หยุดแต่สินค้าเกษตรกลับต้องทุ่มเงินไปประกันอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดคำถามกับการแก้ไขปัญหา ของรัฐบาลด้วยวิธีประกันรายได้ว่าถูกทางจริงหรือไม่ที่ว่าประกันนั้น ประกันไรได้บ้างนะครับส่วนนายดอนปริมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับฉายาใช่ไหมลุ่มลุ่มดอนดอน เอองานเอเปกถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งในรอบ ยี่สิบ ปีของไทย ที่มาพร้อมกับโอกาสทางเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิดแพร่ระบาด นโยบายเปิดประเทศจึงเป็นความหวังของทุกคนที่จะทำให้ประเทศพ้นกับดักต่างๆแต่บทบาทในฐานะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงกลับไม่สามารถสร้างการรับรู้หรือดึงดูดความสนใจของคนในประเทศได้เท่าที่ควร การเป็นเจ้าภาพเอเปกจึงเหมือนรับรู้กันเฉพาะในวงที่เกี่ยวข้องไม่ต้องพูดถึงความสนใจจากทั่วโลกที่ดูน้อยมากจนเกิดการเปรียบเทียบกับรัฐบาลในอดีตที่เคยเป็นเจ้าภาพจัดงานสำคัญล้มเหลวตั้งแต่ระบบลงทะเบียนลามไปจนถึงกิจกรรมประชาสัมพันธ์โหมโรงที่ไม่ลุกโชนตามความตั้งใจแม้แต่ธงโบกสะบัด ยังปักเป็นหย่อมๆก่อนงานเพียงไม่กี่วันและมีเสียงเล่าลือกันหนาหู ว่าการทำงานในกระทรวงร่วมกับข้าราชการเป็น ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่เปิดกว้างที่จะรับฟังเกิดเป็นภาพการทำงานที่ล่าช้า ก็คือไม่ทันสมัยนั่นเองนะครับอ้าวส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอันนี้ได้หน้าชัดหลังเบลอครับอ่าส่วนนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้รัฐมนตรีแรงลิ้นครับส่วนนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้วันทองสองปอแล้วครับพี่น้องอันนี้เป็นตัวอย่างบางตอน <laughs>